I don't know what you heard about me.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมอเล็กเลิฟเกมเมอร์เคดีครับผมแล้วก็คุณใหม่โลกดังอึบอึบครับผมแล้วก็คุณอยู่กับหมากิ้งนอนทับกันดังอึบอึบครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับผมขอให้เจ้าของเปิดคลิปได้เลยครับกูขี้เกียจแล้ว
เอา ก็เปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออช่างมันเถอะ
เออ
เอาเป็นว่าเราไปเล่นกันดีกว่า Let's get it
เออก็วันนี้นะผมเราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันเนาะก็ใน map Blox Fruits เอ้ย ไม่ใช่
บอกพูดพ่อนะ
<laughs> BOKUNO Roblox นะ เออ เล่นเล่นเยอะเกินไป
ได้ครับผม
เล่นเยอะเกินไป
ครับ
ก็คือวันนี้เราจะพาคุณเต้กับคุณอเล็กเขามาลง raid กัน3คนนะ แล้วเราจะแบก
อืม
อืม
แล้วไอ้เฮียนี่มันมากิ้งทำไมตรงเนี้ย
<laughs>
มันนอนดึบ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 กันเนี่ยเหมือนมึง เนี่ย
And I oh.
ก็แค่ผมอยากรู้ว่าผมจะแบกพวกพี่ได้ไหมอ่ะ เออ
อ๋อเอาว่ะ
ก็เลย คลิปนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะครับก็
เอาเรื่อง
เอาว่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันใน
โอเค
raid เลยดีกว่าว่าเราจะได้ไปได้ถึงไหนไป
เยโดนะฮะผม let's get it
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน raid แล้วซึ่งก็ นั่นแหละ ก็
เออนั่นแหละเออ
เอาแล้วมันปิดยังไงวะ อันนี้ปิดไงวะ เฮ้ย
ปิดอะไรปิดอะไร
เฮ้ยปิดไม่ได้ แป๊บนึง โอเค เปิดไว้อย่างงี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ ผมใช้เดคุวันฟอร์เนาะ แล้วก็มีดาบคาตานะคู่ใจอยู่1อัน ซึ่งก็ นั่นแหละ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
นั่นแหละเออนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเอาไม่ถามอัตลักษณ์คนอื่นเหรอว่าคนอื่นใช้อัตลักษณ์อะไร
นั่นแหละ
อ๋อ ไม่อยากถามอะครับ
โอ้เกิน
<laughs> อ่ะ
ยอดอะ
พี่เต้ใช้อะไรครับ พี่เต้ใช้อะไรครับ โอ้ย พี่เต้ใช้อะไรครับเมื่อกี้ผมไม่รู้เลยครับ
ผมใช้ดาร์คชาโด
หุย Dark Shadow ครับ หุย หุย
อุ้ย
หุย
เอาเรื่อง
Surprise, motherfucker.
ยอดมาก
หุย
ไม่คิดจะถามกูเลยเหรอ
เอาพี่อเล็กใช้อะไรครับ พี่อเล็ก พี่เล็กใช้อะไรครับ
อัตลักษณ์เผาศพพ่อมึงครับ
อะไร เหมือนขำอะ
ไม่น่าถามว่ะ
เหมือนขำเออ ไม่น่าถามอะ ไม่น่าถามเลยวะ
รอเล่นรอเล่นพี่ชายอัตลักษณ์ครีมเม
คีเมชั่น คีเมชั่นเหรอ
ใช่ครับผมพี่ชายอัตลักษณ์ครีเมชั่นครับหรือว่าไฟเผาศพนั่นเองครับ
อ๋อ นี่คือแปลจากอะไร
ครับ
ไปแบบตรงตัว
แปลแบบตรงตัวครับผมหรือว่าจะแปลแบบพี่เหี้ยก็ได้ครับแปลว่าอัตลักษณ์เผาศพพ่อมึงครับ
นี่คือ อ๋อ มีคำหยาบก็ไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกครับ
ผมพูดเล่น
ขี้เกียจเซ็นเซอร์
เอ็นดีฮัลโหล
เออทีหลังถ้าพี่จะพูดผมขี้เกียจไปเซ็นเซอร์เอ็น
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ช่วยแบบอัตลักษณ์เผาศพตืด ตืด
อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอเอาตื้นอย่างนั้นเลยอ๋อ
อะไรเงี้ย <laughs> ตืดตืดอะแบบตืดตืดตืด
โอเคโอเค ให้นิวตัดต่อเยอะหน่อยอะโถเอ้ย
พี่ผมกากมากเลย
อ๋อแต่
ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วไงครับ เออ
ต้องให้นิวตัด
คลิปนี้
ล่าสุดที่
ต่อเยอะ
จะสักกี่นาทีวะ
ไปได้ถึงด่านไหน
คุณนิวครับคุณนิวครับพอดีว่าคุณนิวจะเบรกพวกเราได้ถึงด้านไหนครับคุณว่า
สัก10
เฮ้ยผมแบกได้อยู่แล้วผมเก่งเออ
โอ้จริงก็เปล่าครับจริงก็เปล่า
แต่ผมไม่รับประกันนะ
เอ้าทำไม
<laughs> ไม่รับประกันว่ะ
ไม่รับประกันด้วยนะไม่มีประกัน
เอ้ยพี่มันมีอะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงเวฟ5กันแล้วนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆเลยครับพี่น้อง
วิ โทมูระ
เฮ้ยโทมูระเดี๋ยวโดนสแมสสักเฮ้ย
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
<laughs>
สแมสก่อน
お前はもう死んでいる。
ชักมัสสมา
อ้าว
สแมสทีเดียวตายเลย
เอ้า หายไปใส่วะ
เอาอะไร
สแมสทีเดียวตายเลย
เอา มันแตกแล้วบางพี่น้อง ไว้ เหลืออึ้ง
เขาโดนผมสแมสทีเดียวตายเลยเออก็ดูความแหลกนะครับทุกคน
มันมีแมปอื่นปะ
แมปอื่นคือเออพี่ต้องเจอพี่
ไปเช็คบาร์โค้ดดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ต้องไอเวฟหน้าพี่ต้องเจอกับอัตลักษณ์เออเพลิงเผาตืดแล้วนะ
อัตลักษณ์เผาตื้อเหรอโอเคได้
เอเมชั่น
เออใช่ ผมอยากลองสแมชใส่มันนะพี่
อัตลักษณ์
มาไออัตลักษณ์เผาตื้นมึงเจอกับตื้นกูหน่อย
ว่ามันจะเจ็บแค่ไหน
โอ้โหดูจะตายอยู่แล้ว
โดนไปทีเดียวเหลือเลือดอยู่5,000
ได้ค่ะ
เอา
อืม
ก็โหดเกิน
แรงขนาดไหนอะคิดดูนิวเวลอะไรนะนิว คุณนิวครับคุณนิวครับคุณนิวเวลอะไรแล้วครับคุณนิว
8,300 8,300เท่าไหร่ไม่รู้อะ
ว่าทำไมคุณนิวแบบทำไมคุณนิวเก่าจังครับ
ครับขอโทษครับ
โอ้
ก็ถ้าเวฟไหนไม่ใช่บอสหรือไอ้นี่ผมก็จะพยายามตัดเนาะไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนได้ดูคลิปแบบ ครึ่งชั่วโมงอะเออ
ยาวครับยาวครับ
เออ
ยาว เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเค
เอาเลยเอาเลยตอนนี้
ก็เวฟ14แล้วก็ช
เฮ้ยตรงินี้ชุกชุม
วๆอะครับ ก็
ก็ชิวๆอะครับผมก็ชิวๆอะครับชิวก็
ชิวๆอะ
ก็
บ้าเลยกูจะตายหายแล้ว
ชิว
ไม่ได้เปลี่ยนด่านด้วยนะเออไม่ได้จัดฉากไม่ได้แบบมีการเปลี่ยนด่านอะไรนะครับคือ
Oh, hello there!
ก็ชิวเกินอะ
ก็เออ
โอ้
ก็ไม่ได้เปลี่ยนด่านนะครับก็ไม่ได้ใช้ GM นะครับผมไม่ได้ใช้โหมด GM อะครับ โอ้ยจะตาย
ก็ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาเป็นGMนะฮะ
โอ้
เตะบอลแล้ว รีบฆ่าดิ
โอ้ยเผาเผาเผา
ตาย
เผาดังตุ้มแปะตุ้มแปะ
ตายแล้ว
ในเวลา
โนมุเอ้ยมัสเตอร์คิว
บอส
ได้เวลา
ล่ามัสเตอร์คิวล่า วันนี้
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
บนบนบน
จุกพี่อเล็กงัด
หุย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 
ไว้วันนี้
หุยหุยหุย หุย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 แรงอยู่หุยแรงอยู่หุยแรงอยู่
วิแรงนะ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 
หุยแรงนะ หุยหุย
แรงโคตร
หุยหุย
แรงเกินมัสคิวล่ามัสคิวล่ามัสคิวล่าตายเรียบร้อย
คือผม พี่ผมเหลือเลือดอยู่
เกือบตาย
ผม เดี๋ยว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 เหลือเลือดอยู่ 17
เคลียร์ wave นี้ให้ได้ก่อนเคลียร์ wave นี้ให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
เหลือเลือดอยู่ 17
พี่เลยแล้วพี่บอกโอ้ยพี่บ้า อ๋ออ่านดีวะ โอเคมาถึงโนบุได้เวลาตายหากันอยู่ คิวตัวไพ่ตัวบ้านเดอร์กูไม่เกี่ยวกูไปแล้วมาขีดเมีย
จะตายกัน อะ เดินติดที
อุ้ยอุ้ยผมตีไม่เข้าเลยว่ะ
นี่ปัดมันใช่ไหมโอเค
พี่ตัดมันอย่าปัดมันขึ้นไปเยอะอย่าปัดมันขึ้นไปเยอะ
ตาย ตาย
กูไปแล้ว มีไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวไหม
คือดาบ
Oh shit. Here we go again.
สวย
สวย
ชิวๆว่ะแต่โอเวอร์ฮอลไม่ค่อยแน่ใจ เท่าไหร่
โอเวอร์ฮอลน่าจะตายห่า สมมติ
อ๋อ แต่มันจะโหด ขึ้นเรื่อยๆ
ผมว่าเราน่าจะได้ถึงแค่โอเวอร์ฮอล
พี่ก็ว่าจังสั้น
ผมขออยู่ห่างๆแล้วละกันนะโอเวอร์ฮอลขอไม่ยุ่ง
เหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยใครก็ได้ล่อให้ผมหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันอยู่อย่างนี้ผมว่าได้อยู่
เออนิวได้
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันกระโดด
อ๋อต่อยสวน
ไม่งั้นมันติดบั๊กแล้วมันติดเชี่ย
หล่อที่ skill มันกว้างเกินอ่ะ
อย่าโดนนะ โดนทีเดียวเรียกได้ว่า อาจจะตายหรือปางตายได้เลย
お前はもう死んでいる。
ไปโรงพยาบาลเลยนะพี่ว่า เฮ้ยขนาดนมอุ่นธรรมดาตี
อุ้ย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 ผมแตก
อ้าวคุณเต้ครับ
ชี้หายเรียบ
เราได้เวลาเปิดโหมดเอาจริงแล้วฮะคุณเต้ฮะ
อะแตก
ตายฮะคุณเต้ฮะ
เรียบร้อย25 <laughs> ดูพี่เต้ดิ
Mission failed. We'll get 'em next time.
25ว่ะทุกคน
โอ้โหเลเวล
โอ้โห
โอ้
25น้อยจังวะ เลเวลเยอะอยู่นะ
เออเออเว็บ25นะครับทุกคน เออตรงนี้เปิด
จาก133 1,333
ก็ได้เวลเอาเรื่อง
กลายเป็น 1,374
ขึ้นมา40เวลป่ะ
ใช่
แมน41
เออก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเออ ก็ นั่นแหละ ก็ไม่ได้เละมากอะก็ชิวๆอยู่อะเออก็ไม่ได้ถึงกับเละเนาะ
นั่นแหละ
ก็ใครที่อยากให้เราแบกดัน
ก็นะ
เฮ้ยพูดมาก
ก็ ส่วนตัวมาได้นะเออ แต่เขาคิดเออแต่มันไม่ต้อง <laughs> ทักมันไม่ต้องจ้างก็ได้เนาะจริงๆอะคนทั่วไปก็มีอยู่แล้วอะเออคนโหดๆอะ เออก็สุดท้ายนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพี่อเล็กปิดคลิปดิ
ไม่พี่เดี๋ยวพี่ปิดให้พี่ปิดให้พี่ปิดให้
พี่อเล็กปิดคลิปเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มาวะไว้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สำหรับคลิปนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน
ตัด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  สวัสดีครับ